ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลาย มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสมุนไพรคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง สมุนไพรตัวนี้ มันก็หาได้ บ่ยากปานใดพี่น้องแล้วก็หาบ่ง่ายปานใดพี่น้อง พามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสมุนไพรตัวนี้มันมีสรรพคุณแนวใดพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่นะครับผม สมุนไพรตัวนี้ มันเกิดตามริมน้ำครับผมสมุนไพรตัวนี้ สรรพคุณเพิ่นมีหลายอย่างอยู่พี่น้องสรรพคุณเพิ่น <coughs> นี่เขาเอิ้นต้นไมยราบ ยักษ์ครับผม ไมยราบยักษ์ มันจะเกิดคล้ายๆเดียวกับไม้พุ่มครับผม นี่ครับโทษนะครับเนาะ มันจะเป็นนามกว่าต้นไมยราบ น้อยพี่น้องต้นไมยราบน้อยเป็นเครือ เป็นนี่หนามเหมือนกันพี่น้องมีหนามเหมือนกันนี่ครับผมต้นมัน เป็นไม้พุ่มพี่น้อง นี่ครับ มันดอกมันก็คือคือเดียวกับอัน ไมยราบน้อยแหละพี่น้องดอกมันก็ได้ มันเป็นสมุนไพร ได้ดีเด้อพี่น้องเด้อมันไพรเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหาสมุนไพรบ่ได้ สรรพคุณเพิ่นมีแนวใด ส่วนหากของเพิ่นเนี่ยเอามาขับนิ้วได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ขับนิ้วในไตได้อย่างดีพี่น้องเลยนี่ครับผม ผมจะให้เบิ่งเม็ดมันพี่น้อง ครับผม เม็ดมันก็คล้ายๆเดียวกับเม็ดถั่วพี่น้องเลยเม็ดมัน เฮาใส่ส่วนใดของไอ้เพิ่น มารักษานิ้ว เฮาใส่ส่วนหากเพิ่นพี่น้องเด้อพี่น้อง แม่ไผ่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหาสมุนไพรบ่ได้ หรือหากินยาบ่ได้ที่ท่านเป็นนิ่วในไตฮะ ให้ท่านมาเอาหากของเพิ่นนี่เด้อครับเด้อ หากของ ไมยราบยักษ์นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอามาต้ม กินขับนิ่วได้ดีพี่น้องเอ้ย หรือท่านจะเอามาผสม หากหญ้าคา คืออันหากต้นหิ่งเม่น คือหากค่อยตาล ท่านเอามาผสม กันต้มกินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ซอยขับนิ้วได้อย่างดีพี่น้องเลย นี่แหละครับ ดอกของเพิ่นก็ได้ ผมก็เห็นมาหลายปีแล้วพี่น้อง มันสิเป็นป่าอยู่พี่น้องแต่มันก็บ่ค่อยหลายนะพี่น้องเอ้ย มันจะมีเป็นบางพื้นที่พี่น้อง บางพื้นที่ก็สิบ่มีพี่น้องเอ้ย บางพื้นที่บ่มีบางพื้นที่ก็มีพี่น้อง ครับผม บางพื้นที่สิหาบ่มีเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้นไมยราบยักษ์ในบางพื้นที่ นี่แหละครับดอกเพิ่นก็ได้ คล้ายๆเดียวกับดอกอัน ดอกผักอัน เกษตรพี่น้องเอ้ยคล้ายๆกัน ผักเกษตรกับดอกเพิ่นก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย คืออย่างผมบอกแล้วครับผมสรรพคุณของเพิ่นก็ได้ เอาส่วนฮากของเพิ่นนะครับเด้อ เอาส่วนฮากของเพิ่นมาต้ม ขับนิ้วได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย เม็ดเพิ่นเป็นอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเม็ดมัน คล้ายๆเดียวกับ เม็ดถั่วนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือท่านหา ส่วนผสมบ่ได้ ก็ให้ท่านเอาตะฮากของมันนี่แหละครับผมต้มกินขับนิ้วได้ดีเด้อพี่น้อง คือท่านหาสมุนไพร ได้ ก็ให้ท่านหาฮากหญ้าคา คอยตาล หญ้าคอยงู หรือฮากมักหุ่งผู้ ครับผมเอามาต้มผสมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สารส้มน้ำจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอาซ้ำหัวนี่ก้อยนี่แหละครับผม สารส้มก็บ่ต้องใส่หลาย มันก็สิขับนิ้วได้ดีเด้อพี่น้องเด้อต้นไมยราบยักษ์นี่ก็ได้ ถึงมันสิเป็นวัชพืชพี่น้องวัชพืชแต่มันก็มีประโยชน์ อยู่พี่น้อง เพิ่นกับประโยชน์ของเพิ่นก็คือฮากของเพิ่นหั่นละ เอามาต้มกินขับนิ้วในไต บ่ลองบ่โลพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าเม็ดมันใหญ่อีหลีมันก็อาจสิกินบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อถ้าเม็ดมันใหญ่อีหลีก็ได้ ถ้าเม็ดห้ามักสลีห้าเม็ดงิ้วนี่ออกพี่น้อง ถ้ามันใหญ่ว่างสี่นิ้วห้านิ้วนี่มันก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย ถ้ามันใหญ่เกินถ้ามันคล้ายๆกับเขากวางนี่แล้วก็ นิ้วในไตของท่านก็บ่มีออก เพราะอย่างมันออกบ่ได้มันใหญ่เกินประมาณพี่น้องเอ้ย ถ้าเม็ดห้าวจอมก้อยหรือเม็ดห้าวจอมก้อยนี่ หรือเม็ดห้าวมักสลีนี่ออกครับผมขับนิ้วได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย ถ้ามันใหญ่เกินประมาณยาสมุนไพรเฮาก็ มันสิขับบ่ได้พี่น้องมันสิกัดบ่ได้เพราะหยังมันใหญ่เกินประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าท่านรู้ว่าท่านเป็นนิ่วในไต ให้ท่านรีบกินเลยพี่น้อง ท่านอย่าช้าพี่น้องเอ้ย ถ้าท่านช้าแล้วมันใหญ่เกินประมาณแล้วมันสิบ่ออกพี่น้อง ท่านรู้ว่าเป็นแล้วเอ็กซเรย์เบิ่งในไตว่ามันเป็นนิ่วแล้ว ให้ท่านรีบกินเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้มันใหญ่ถ้ามันใหญ่แล้วมันสิยาก ถ้ามันใหญ่เกินประมาณมันก็จะได้ผ่าตัดพี่น้องเลย เฮาฮู้ว่ามันเป็นเร็วๆนี่เป็นใหม่ๆนี่เฮาจอมก้อยเฮาเม็ด คือเฮาเม็ดมักสลีเฮาเม็ดงิ้วนี่ให้ท่านรีบหาต้มกินเลยพี่น้องเลย สรรพคุณเพิ่นขับได้ดีอยู่พี่น้อง ถ้ามันบ่ใหญ่เกินประมาณมันก็ออกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับผม ให้เฮาหาลองเบิ่งทุกวิธีทางพี่น้องเอ้ยแต่เมื่อเฮาเป็นโรคเป็นภัยแล้วเฮาต้องหาสมุนไพรซ้อยแต่เมื่อเฮาเป็นนิ่วแล้วเฮาอย่าปะอย่าทิ่มพี่น้อง ถ้าเฮาปะเฮาทิ่มแล้ว มันสิยากพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาฮู้ว่าเฮาเป็นนิ่ว ถ้าเฮาฮู้ว่าเฮาเป็นนิ่วก่อนพี่น้อง ถ้าเฮาฮู้ว่าเฮาเป็นนิ่วตั้งแต่เริ่มต้นพี่น้อง ตั้งแต่มันเป็นใหม่ๆ เฮากินสมุนไพรสูตรนี้ ขับนิ่วออกมันก็ออกได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาฮู้ ถ้าเฮาบ่ฮู้แล้วมันสิยากถ้าเฮาบ่ฮู้ถ้าปล่อยเรื้อรังให้มันเป็นหลายปี มันก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพี่น้อง ถ้าใหญ่ขึ้นแล้วมันสิ ต้มยากินมันบ่ออกพี่น้องเอ้ยถ้ามันใหญ่ส่ำนี้ เนี่ยเฮาปมือยาวประมาณแค่นี้พี่น้อง คล้ายๆกับเขากวางฮะ ต้มยากินอะไรก็บ่ออกพี่น้องเอ้ยเพราะอย่างมันใหญ่เกินประมาณ ต้องได้ผ่าตัดอย่างเดียวพี่น้องรุ่นนะ ถ้าเม็ดห้ามักสลีห้าเม็ดมังงิ้ว เฮ้อใหญ่ส่ำจอมก้อยสิ กินสมุนไพรต้ม ออกพี่น้อง ในเมื่อเฮาฮู้แล้วเฮาต้องรีบกินรีบหาสมุนไพรมาต้มพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อเฮาฮู้แล้วเฮาบ่ฟ้าวกินหรือเฮาบ่รู้ ปล่อยให้มันหลายปีไปหลายหลายปีหลายสิบปีอะไรไปว่าง่ายๆพี่น้องเอ้ย มันก็สิใหญ่ใหญ่ขึ้นเกินประมาณเกินยาสมุนไพรที่สิเอาได้พี่น้อง ต้องใช้หมอผ่าตัดอย่างเดียวตัวนะเพราะมันใหญ่เกินประมาณพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาฮู้ซ่า มันสิอันตรายต่อเฮาเฮาถ้าเฮาฮู้เร็วมันก็เป็นผลดีต่อเฮาพี่น้องเอ้ยเป็นนิ่ว ถ้าเฮาบ่ผ่าออกมันก็สิเป็นไตวาย ถ้าเฮาฮู้ตอนน้อยๆเฮาก็ฟ้าวกินยาสมุนไพรมันก็สิช่วยขับออกเร็วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิปลอดภัยพี่น้องเอ้ย แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อคันไผเป็นแล้วก็ให้ฟ้าวหายาต้มกินลองเบิ่งพี่น้อง แบบผมเฮ็ดนี่ละพี่น้องเอ้ย มันก็สิได้ผลดีอยู่เฮาสมุนไพรต้มกินโตเม็ดมันน้อยๆฮะ เม็ดมันใหญ่มันก็กินบ่ออกหรอกเนาะพี่น้องเนาะคันเม็ดมันใหญ่เกินประมาณเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ